ที่นี่เขาก็จะมีตะกร้าส้มให้เราถือถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้นะครับส่วนกับพี่หนิงก็ถือมาแล้วนะ1ใบนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทยนะครับทุกคนเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะ <laughs> แต่มุมนี้ดีนะพี่หนิงสวยมากเลยติดสกายวอล์กด้านบนด้วย สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับพวกเราช่อง Champ Rider นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับออกไปขับรถเล่นกันที่จังหวัดกาญจนบุรี 1 วันนะครับก็เป็น one day trip เนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์นะครับทุกคนก็เป็นคาเฟ่ day ของพวกเราแหละเราก็จะพาทุกคนนะครับไปอัปเดตนะครับคาเฟ่นะครับแล้วก็ที่เที่ยวสวยๆที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับห่างจากบ้านผมประมาณ 120 กิโลครับก็ไม่ไกลมากเนาะตอนนี้ก็ 7:52 น.แล้วนะครับเมื่อกี้นี้ก่อนออกจากบ้านมาผมก็กด reset trip ให้เป็นศูนย์แล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทริปนี้ครับเราวิ่งไปกี่บาทเนาะแล้วก็ค่าน้ำมันกี่บาทนะครับเดี๋ยวผมก็จะรวบรวมนะครับข้อมูลนะครับใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อเอาไว้เป็น guideline เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังออกไปเที่ยวจังหวัดกาญนะครับก็สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับโอเคตอนนี้ 7:53 น.ครับเตรียมตัวเดินทางขึ้นสู่จังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับทุกคน โอ้นานๆทีนะครับเอา CBR ออกมาขับเนาะ ก็มันดีนะครับทุกคนเป็นธรรมเนียมของช่องเรานะครับที่จะออกทริปเมื่อไหร่นะครับเราต้องมาติดไฟแดงที่แยกคปอนะครับ และวันนี้ก็น่าจะติดอีกเช่นเดิม <laughs> นะครับ8 โมงนะครับที่แยกคปอเนาะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับไปทางรังสิตครับทุกคน 8:01 น.ครับที่แยกคปอครับ อีก136 วินาที นะเป็นธรรมเนียมนะช่องเรานะครับออกทริปที่ไหนก็ต้องมาติดไฟแดงที่นี่นะครับ <laughs> นะครับทุกคน Let's go ครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในทริปนี้ผมก็มา2คนเช่นเดิมนะครับพี่หนิงนั่งอยู่ข้างหลังเนาะเชื่อมต่อบลูทูธอินเตอร์คอมพูดคุยกันเรียบร้อยนะครับ นี่ครับรังสิตตรงไปนะครับทุกคน ซึ่งสะพานที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน7ชั่วโคตรนะครับนี่นะใครจะมารังสิตก็ต้องมาผ่านสะพาน7ชั่วโคตรนะครับทุกรอบนะครับตรงนี้เนาะ พอเราลงสะพาน7ชั่วโคตรมาแล้วนะครับทุกคนเราก็ขับตรงมาอีกนิดนึงเนาะประมาณ2 กิโลครับเราก็มาเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่เส้นทางที่จะไปตลาดพูนทรัพย์นะครับ โอ้แดดร้อนแล้วเนาะ 8:11 น.ครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่ถนน 340 นะครับสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เบี่ยงขวาเข้ามานิดนึงนะครับแล้วเราก็ตรงไปนะครับ ตอนนี้รถของเราวิ่งมา 36 กิโลแล้วนะครับ 8:26 นาทีครับวันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับทุกคนถ้าได้ยินเสียงลมต้องขออภัยด้วย เสียงลมแรงมากนะวันนี้ นี่ครับ 340 สุพรรณบุรีครับทุกคน วันนี้น้ำอะไรไม่รู้ทุกคนน้ำขยะแน่เลยกลิ่นหึงเลย รถเยอะอยู่นะเนี่ยโอ้ยอย่า ไฟเลี้ยวไม่เปิดอีกเลี้ยว <laughs> พวกนี้ทุกคนปั๊มเอสโซยังอยู่นะเห็นว่าบางจากก็มาเทคโอเวอร์ไปแล้วนะครับ ต่อไปไม่มีแล้วนะครับประเทศเราเอสโซนะนี่ครับเอสโซ บางจากเทคโอเวอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เส้นนี้พอเลี้ยวลงมาสุพรรณบุรีนะปั๊มเพียบเลยครับทุกคนมีหลายยี่ห้อมากบางจากปตท.ใครน้ำมันไม่พอก็เติมได้นะครับตรงนี้เนาะ ไปครับ let's go ครับ ไปต่อครับทุกคน เรามุ่งหน้าไปสู่แยกนพวงศ์ครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีเนาะ โอ้แต่น้ำอันนี้กลิ่นใช้ได้เลยนะ <laughs> เหม็นหึงเลย มาจากคันไหนไม่รู้เนี่ยคันหน้านี้แน่เลย ตอนนี้ก็ 8:56 นาทีนะครับรถของเราวิ่งมา 68 กิโลเมตรแล้วนะครับน้ำมันของเราตอนนี้เหลือ 3 ขีดครับครึ่งถัง น่าจะถึงตัวเมืองกาญได้อยู่ครับเฉลี่ยแล้วโดยประมาณสัก 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้อยู่ครับโอ้โหช่วงนี้น้ำมันราคาอภิมหาโหดมากครับทุกคนเกือบ 40 บาทได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะรอเลี้ยวขวานะครับเข้าสู่อำเภอกำแพงแสนนะครับ ตอนนี้น้ำมัน E20 ก็ประมาณ 37 บาทครับ ส่วนแก๊สโซฮอล์95 ก็เกือบ 40 บาทได้นะราคาโหดมากนะช่วงนี้ใครออกทริปก็เตรียมเงินเผื่อไว้หน่อยครับกับค่าน้ำมันเนาะ CBR ผมก็ตกตีเฉลี่ยไปเลยครับตกกิโลละ2 บาทเห็นจะได้นะครับช่วงนี้ก็สมมติว่าเราไปกลับ500 กิโลเนี่ยก็คูณ2ไปเลยครับ 1,000 บาทโดยประมาณนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มปตท.บางเลนนะครับทุกคนก็พักรถกันแป๊บหนึ่งเนาะดื่มน้ำดื่มท่าให้เรียบร้อยครับก็รถของเราจอดอยู่ตรงนู้นนะน้ำมันของเรายังเหลืออยู่ครึ่งถังนะครับก็ยังยุบไปไม่มากนะครับเดี๋ยวเราไปเติมกันข้างหน้านะครับก็ระยะทางนะครับที่ผมจะดูไว้นะจากตรงนี้ไปถึงสวนส้มนะ move to the mountain นะครับระยะทางโดยรวมนะอยู่ที่64 กิโลครับก็ใช้เวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพักรถกันแป๊บนึงนะครับทุกคนแล้วเราไปพบกันที่สวนส้ม move to the mountain นะครับทุกคน ไปครับทุกคนลุยต่อครับเมื่อกี้ก็พักดื่มน้ำดื่มท่าเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ 9:38 นาทีครับรถเราวิ่งมา 78 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ระยะทางจากตรงนี้นะครับไปถึงสวนส้ม move to the mountain เนี่ย ประมาณ 64 กิโลครับจากที่ดูแมปล่าสุดนะ ไปครับ let's go ครับทุกคนเดินทางต่ออีก 64 กิโลครับ
A few moments later.
ข้างหน้าของเราก็จะเป็นเขื่อนแม่กลองนะครับโอ้โหเขามาถ่ายรูปกันตรงนี้เหรอสวยสวยสวย เฮ้ยสวยจัง เขาลงไปทางไหนอะเมื่อกี้สวยจังเนี่ยครับทุกคนเขื่อนแม่กลองนะครับ เอ้ยทำไมมันสายวะ <laughs> ถึงแล้วครับทุกคน move to the mountain นะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็เดินทางมาถึงกันได้นะครับสำหรับ move to the mountain เฮ้ยอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับสวนส้ม move to the mountain นะครับแล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้านี้เลยนะทุกคน แล้วเราก็เข้าไปข้างในนะครับ คนเท่าไหร่ครับ
ข้างในเลยค่ะ
คนละ50 บาท นะครับ โอเค คนละ50อ่ะลุย
คูปองไม่เป็นส่วนลดนะคะ 20 บาทต่อคูปองในร้านกาแฟแล้วก็ร้านเฟรนช์ฟรายนะคะ
ครับ
ร่มหยิบได้นะคะ
นะครับ
บริการฟรีค่ะ
ครับ นี่ครับทุกคนก็มีค่าเข้านะครับคนละ50 บาทนะครับ แล้วก็มาหยิบร่มตรงนี้ได้นะครับ ส่วนค่าบัตรเนี่ยจะเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มด้านในนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคนพอเราเดินเข้ามาสักพักหนึ่งนะทุกคนก็จะเห็นกับสวนดอกไม้นะครับสีม่วงๆผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นดอกอะไรเนาะ <laughs> แต่สวยดีนะ แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเอาบัตร50 บาทนั้นนะไปแลกอะไรได้บ้าง
เครื่องดื่ม20 บาท
อ๋อ หักส่วนลดเป็นค่าเครื่องดื่ม20 บาทนะครับ ทุกคน นี่ครับทุกคน สวนส้มนะครับ นี่เห็นแล้ว ส้มจริงส้มปลอมว่ะ ส้มปลอมโอ้ส้มปลอมครับทุกคนนี่ครับทุกคนที่นี่เขาก็จะมีตะกร้าส้มให้เราถือถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่เลยแบบนี้นะครับ ด้วยกับพี่หนิงก็ถือมาแล้วนะ1ใบนะครับทุกคน <laughs> เอาพี่หนิงเก็บแอปเปิลไปกินที่บ้านหน่อยสิเอาแดงๆเลยครับ เออเด็ดเลย <laughs> เนี่ยเด็ดมาได้เต็มตะกร้าเลยนะ ไหนไหนไหนลองกินหน่อยกัดหน่อยสิ แข็ง <laughs> แอปเปิลปลอมหมดนะทุกคนกินไม่ได้ครับ ถ้ากินได้คงไม่เหลือนะน่าจะเกลี้ยงนะผมว่า <laughs> โอ้โหแต่แดดนี่สุดยอดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเสร็จจากร้านนี้นะครับ เราก็จะไปหากินส้มตำกันนะครับส้มตำจีบริมคลองนะเมื่อกี้ดูในรีวิวเขาบอกว่าอร่อยนะเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูนะครับ กับที่ร้านตำจีบริมคลองเนาะ ไปพี่หนิง ไปนั่งเล่นกันแป๊บนึงก่อน กล้องมันร้อนมากแล้วก็หาน้ำกินแก้วหนึ่งแล้วเราก็มูฟไปที่ร้านตำจีบริมคลองเนาะไปกินส้มตำไก่ย่างกันดีกว่าครับ ไปครับทุกคนตอนนี้ร้อนมาก
A few moments later.
ไปครับทุกคน move ต่อครับไปที่ร้านตำจีบริมคลองนะครับ ตอนนี้ก็ 11:41 น.แล้วนะครับโอ้โหแดดอภิมหาร้อนครับ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆดีกว่านะครับทุกคนสำหรับสวนส้มนะ ไม่เช้าก็เย็นเลยครับรู้สึกว่าเห็นก็เปิดต้อง 7 โมงเช้านะใครมาเช้าได้ยิ่งดีนะผมว่านะเดี๋ยวจะมาตอน 11 โมงแบบผมนะโอ้โหร้อนมากแทบจะเป็นลมครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวหาข้าวกินกันก่อนดีกว่าครับไปหาร้านส้มตำกินกันดีกว่าเนาะ ตำจีบริมคลอง นี่ไงเจอแล้วโอ้ไม่ไกลเลย นิดเดียวเอง โอ้โห โอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะครับตำจีบริมคลองนะโอ้โหมีเพื่อนๆ biker มากินด้วยแล้วแต่คนเยอะจังเลยจะได้กินกันกี่โมง
น่ากินมาก
นะไก่น่ากินนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวรอส้มตำครับทุกคนมีขนมจีบมาแล้วนะ นี่ครับ มีไก่ย่างนะ นี่ น่ากินมาก ไปครับทุกคนลุยต่อครับเมื่อกี้ก็เช็คบิลเราเรียบร้อยครับ295 บาทนะครับ โอ้คนเยอะมากทุกคน กว่าจะได้กินเนาะเมื่อกี้นานพอสมควรนะ นี่ครับ ตำจีบริมคลองนะใครมาเมืองกาญก็แวะได้ครับนี่ครับ หยุดทุกวันจันทร์ ไปครับทุกคนลุยต่อครับอย่าไปหาคาเฟ่นั่งชิวๆกันอีกสักหนึ่งที่นะครับ ตำจีบริมคลองเดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟ่นั่งกันอีกสักหนึ่งที่เนาะไหนๆก็มาเมืองกาญแล้วนะครับ หลบแดดกันแป๊บหนึ่งครับ แดดเมืองกาญร้อนมากนะเดี๋ยวพอแดดร่มลมตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันที่สกายวอล์กนะครับ skywalk เปิดใหม่ครับของกาญจนบุรีเนาะเดี๋ยวรอแดดร่มนิดนึงเนาะ ไปตอนนี้น่าจะละลายนะ แดดโหดมาก tomi edo park โอ้โห สวย สวยมากทุกคน มอไซค์จอดไหนได้ ก็คือค่าคูปอง100 บาทแลกเครื่องดื่มได้1แก้วโอเคเครื่องดื่มผมเอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะ
ครับ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยเนาะก็จะมีค่าเข้า100 บาทนะครับเป็นคูปองสามารถแลกเครื่องดื่มฟรีได้1แก้ว นะครับ อ่ะเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นสวนๆนะสวนญี่ปุ่นครับโอ้โหแต่ตรงนี้วิวดีนะทุกคนเห็นแบบเป็นชานชาลารถไฟแล้วด้านหลังตรงนู้นนะครับเป็นวัดถ้ำเสือเนาะอ้าวมีอันนี้อีกแล้วไอ้แอปเปิล <laughs> นี่เขาก็มีชุดกิโมโนให้เช่าด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่200 บาทนะสำหรับค่าเช่าชุดกิโมโนครับก็คุ้มค่านะกับค่าเข้าชมนะเพราะว่าเราแลกกาแฟได้1แก้วนะครับแล้วเราก็มาถ่ายรูปกับวิวสวยๆแบบนี้เลยนะให้ผมว่าก็ทำดีนะเนี่ยทุกคนวิวเนี้ยสวยมากครับเนี่ยติดหลังวัดถ้ำเสือนะครับตรงนี้เลย โอ้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับโอ้โห
เนี่ยค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย อเมริกาโน่เนาะของที่เราสั่งไป นี่ครับทุกคนก็สั่งมาแล้วเป็นอเมริกาโน่นะแล้วของพี่หนิงเป็นชาเย็นนะนี่ครับ ไงพี่หนิงชาเย็นอร่อยไหมร้านนี้
อร่อยมาก
เป็นไงบ้างอธิบายหวานหอมเข้มข้น
หอม เข้ม
ก็พี่หนิงบอกว่าผ่านนะสำหรับชาเย็นนะครับ
อร่อยมาก
ก็หวานหอมเข้มข้นเนาะสำหรับผมก็โอเคนะกาแฟเขารสชาติดีนะเข้มข้นดีครับสำหรับกาแฟอเมริกาโน่นะ ไงพี่หนิงสั่งอะไรมากินเพิ่มปังชาหรือเปล่าที่เป็นข่าวอยู่ <laughs> อ๋อที่เป็นข่าวนะปังชาไหมไม่ใช่นะ
ชายอดฮิต เป็นข่าว อันนี้ของเขา
อันนี้เป็นปังเย็นครับทุกคนปังเย็นชาไทยนะ
ปังเย็น ชาไทย ไม่ใช่ปังชา
<laughs> โอเคเอาลุย นี่ครับทุกคนในส่วนนี้นะจะเป็นแบบเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะให้เรานั่งกินกาแฟกันนะครับโอ้โห มุมนี้สวยมากทุกคน เป็นบ้านพักทรงญี่ปุ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นวัดถ้ำเสือนะครับโอ้โหสวยมาก โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดไฮไลท์ของร้านนี้แล้วนะครับนั่นก็คือสะพานแดงนั่นเองนะครับ โอ้โหบรรยากาศเขาไม่ธรรมดานะสวยสุดยอดเลย โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่สกายวอล์คเมืองกาญนะครับที่เขาเพิ่งเปิดมาใหม่เมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เมื่อกี้ก็อยู่ที่ร้านโทมิเอะนะครับก็สวยนะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเป็นคาเฟ่ญี่ปุ่นเนาะ ด้านในก็ตกแต่งสวยเลย เราใช้เวลาอยู่ตรงนั้นกันสักพักใหญ่ครับประมาณชั่วโมงกว่าๆได้นะ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับทุกคน เดี๋ยวก่อนกลับเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่สกายวอล์คเมืองกาญเนาะว่าเป็นยังไงนะครับโอ้ยทุกคนฝนตกแล้ว <laughs> เปียกแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ร้อนมากนะตอนนี้ฝนตก <laughs> ดีไม่ตกไม่หนักมากเนาะ จอดแป๊บหนึ่งครับทุกคนติดฝนครับฝนเริ่มตกแรงแล้วโอ้โหเมื่อกี้นี้ยังตกเบาๆเนาะ ลุยต่อครับทุกคน ฝนหยุดแล้วนะครับ โอ้โหแต่ถนนเปียกนี่ดีดจนหัวแน่เลยแต่ข้างหน้าแห้งแล้วโอเคอยู่ ก็ไปต่ออีกประมาณ3 กิโลครับทุกคน แล้วก็ถึงสกายวอล์กเนาะแต่ก็ไม่มั่นใจครับว่าสกายวอล์กเขาจะปล่อยให้ขึ้นไปหรือเปล่าเนาะเพราะว่าฝนมันตกนะเขากลัวว่าจะลื่นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ โอ้โหนี่ทุกคนถึงแล้วครับสะพานสกายวอล์กเมืองกาญนะครับโอ้โหสวยสวยสวย เฮ้ยสวยอยู่นะตอนนั้นเรามาตอนเขาก่อสร้างดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ อ้าวทุกพี่ <laughs> โอ้สวยอยู่นะทุกคน โอ้นี่สะพานที่สั้นที่สุดนะครับในประเทศไทยนะมีอยู่แค่นี้เองพี่เหน่งสะพานเนี่ย นี่ครับทุกคนสะพานสกายวอล์กนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะครับ หนังดูดิ โอ้โหทุกคน เปียกขึ้นมายันนี่ครับ แต่โอเคมันยังไม่แฉะมากยังพอได้อยู่เดี๋ยวขากลับถนนน่าจะแห้งเนาะหวังว่านะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสกายวอล์คกาญจนบุรีแล้วเรียบร้อยนะครับแต่เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่นะเขาบอกว่าตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับพอดีเมื่อสักครู่นี้ฝนเพิ่งตกไปเนาะสะพานกระจกตรงเนี้ยมันเปียกนะครับแล้วมันจะลื่นได้นะเขาเลยยังไม่ปล่อยให้เราขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอดูสักพักหนึ่งเนาะถ้าเกิดมันนานมากจะเกินไปก็เดี๋ยวกลับก่อนนะครับเราไว้มาเที่ยวกันใหม่เนาะในรอบหน้านะครับก็ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะว่าสกายวอล์คกาญจนบุรีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับสวยไหมพี่หนิงก็สวยอยู่นะ แต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเปียกเนาะเขากลัวอันตรายนะ
ใช่เดี๋ยวเขาต้อง
เพราะว่าตอนนั้นเขากำลังลูดน้ำมาอยู่เนาะ ส่วนคนที่อยู่ข้างบนแล้วเขาขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ติดฝนอยู่ข้างบนเนาะ เฮ้ยก็สวยอยู่นะทุกคนกระจกใสปิ้งเลยใหม่ๆ โอเคครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทยนะทุกคนเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะ <laughs> แต่มุมนี้ดีนะพี่หนิงสวยมากเลยติดสกายวอล์กด้านบนด้วย สวยเนาะ โอ้โหสวยมากครับทุกคน อยากขึ้นนะแต่ขึ้นไม่ได้เขาไม่ยอมให้ขึ้นไปอ่ะเขากำลังทำความสะอาดสะพานกันอยู่เลยครับ ไม่เป็นไรเนาะแต่มุมนี้โอ้โหสวยมากนะ ก็อย่าไว้รอบหน้าครับทุกคนเดี๋ยวผมมาพามาเที่ยวกันใหม่นะสุดยอดเลยมุมนี้ เป็นไงพี่หนิงสงสัยวันนี้เราจะแห้วแล้วเขาบอกรอประมาณอีกต้อง40 นาทีเนี่ยทุกคน เพราะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาขายตั๋วให้เราตอนนี้เขากลัวเราจะไม่คุ้มไงสมมุติว่าขายไปปุ๊บแล้วเราขึ้นไม่ได้ก็เสียเงินทิ้งเนาะก็ไม่เป็นไรก็มาดูทำเลไว้นะครับก็เดี๋ยวรอบหน้าเนาะเดี๋ยวเรามาเที่ยวกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับสกายวอล์กเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกันเลยดีกว่านะครับส่วนค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันต่างๆนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมนะครับแล้วก็ใส่ไว้ให้ในใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะส่วนรูปภาพที่สวยนะครับผมก็จะเอาไปโพสต์ไว้ให้ในเพจ Champ Rider นะครับเดี๋ยวผมก็จะฝากลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย พี่หนิงมีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
กดไลค์ค่ะ
ฝากกดไลค์ให้พี่หนิงด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน